เนื่องในโอกาสวันตรุษจีนปีพุทธศักราช2564ปีฉลูทองกรมหัวอวยพรให้กับพี่น้องชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงพังพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกๆประการครับจีนหนิ้วเหนียนชุนเจียไหลหลินจือจี้ 我信中国人，和泰国华人祝福，祝大家身体健康，恭喜发财，万事如意。祝三万如金，祝三万如金，祝山川如金，春节快乐。